จะเฒ่าแก่ชราลง ถึงเวลาตายก็ต้องตาย เมื่อถึงเวลาตายก็เป็นไปตาม ว่าแต่เราก็ฝึกจิตที่ให้มันตั้งมั่นลงไป อย่าให้มันหวั่นไหวไปตามสังขาร คือสภาพที่ปรุงแต่งต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วแปรปรวนหวั่นไหวไป ทำความพอใจ ทำให้ เกิดความแปรปรวนของจิตใจ ทำให้ เกิดความเข้าใจผิดไป เห็นว่าโลกอันนี้น่าอยู่น่าอาศัย เพราะว่าสิ่งล่อใจให้เกิดความ สุขความสบายชั่วคราวดูเหมือนกัน เมื่อมัน ล้อหลอกจิตใจ ให้โลก จะเป็นยังไง ต้องคิดถึงตนอย่างนี้ แต่ถ้าว่าตนสามารถที่จะไม่สามารถที่จะละกิเลสให้ขาดจากสันดานได้ในชาตินี้ชาติหน้าอยู่ดีๆนี่แหละ นะก็ต้องเตรียมตัวชำระสะสางตนให้สะอาดไว้ เพื่อที่ที่สุขสบาย ไม่ต้องปรารถนาหรอกเกิดจะเกิดที่ไหนก็แล้วแต่ ไม่ต้องคำนึงละตรงนั้น เพราะว่าบุญ กรรมนี่มันยุติธรรมว่า สุดแล้วแต่ใครบำเพ็ญบุญกุศลให้เข้าขั้นใด บุญกุศลก็นำไปเกิดในขั้นนั้นแหละ ไม่ต้องปรารถนามันก็มันก็เป็นไปเองมัน เพราะกำลังของบุญน่ะเหมือนอย่างลูกคน เป็นไงฮะ อันนี้เหมือนกันเนี่ย กำลังบุญกุศลที่บุคคลสะสมไว้ในใจ ของตนนี้มันมีมากน้อยเพียงใด มันก็ส่งจิตวิญญาณนี้ให้ไปเกิดในที่สูงได้เพียงแค่นั้นแหละ ถ้าหากว่าบุคคลสะสมบาปอกุศลใส่ตนไว้ไม่ยอมละ บาปอกุศลนั้นมันก็มีกำลังมากกำลังน้อยกว่ากัน ดังนั้นถ้ากำลังบาปที่บุคคลกระทำมันมากมันหนัก มันก็ฉุดคล้าเอาดวงจิตวิญญาณนี้ให้ตก ไปสู่แห่งห้วงแห่งความทุกข์อย่างมากมาย มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเป็นไปเมื่อกระทำความเพียรให้สมบูรณ์บริบูรณ์ แล้วสิ่งนี้มันก็ขจัดกิเลส บาปธรรมน้อยใหญ่ทั้งหลายให้หมดสิ้นไปจากจิตใจ ที่จะมานำดวงจิตนี้ให้ไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ไปสุคติบ้างไปทุคติบ้างหรือไม่มี นั่นแหละเมื่อมันไม่มีเหตุปัจจัยจะนำไปแล้วมันก็หยุด มันก็หยุดลงหยุดหมุนเองนะ หยุด ไปแสวงหาที่เกิดต่างๆต่างๆนะ ไม่ไปแล้วมันหยุดแล้ว นั่นแหละก็แสดงว่า เหตุปัจจัยทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อมันทำหน้าที่มัน คือละอาสวะกิเลสหมดสิ้นไปแล้วมันก็ดับไป แต่ปัญญาก็ดับสุดท้ายมัน เป็นไง ปัญญามันก็ทำหน้าที่ของมันแค่ละ อุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าความเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ได้โดยเด็ดขาดลงไปแล้วปัญญาก็ดับไปตามกัน ปัญญาเนี่ยดับเป็นวาระสุดท้ายเลย ทีนี้ ทีนี้มันก็ มันก็เปลี่ยนสภาพเป็นอมตะธรรมแล้ว เป็นธรรมมันไม่เคลื่อนไหว เป็นธรรมมันไม่มีปัจจัยปรุงแต่งมาเดียวกันนั่นเอง คือความไม่เกิดจริง นั่นเรียกว่านิพพานหรือว่าอมตะธรรม เมื่อนั้นแหละมันก็ถึงจะได้ยุติการสั่งสมบุญกุศลและการเสียสละบาป เพราะบาปนี่มันก็มีทั้งส่วนหยาบส่วนละเอียด ปานกลางไม่ใช่มีแต่อย่างหยาบอย่างเดียวนะ โลกมันละบาปหยาบได้แล้วมันก็ยังอยากกลาง อยากละเอียด บาปหยาบกลางพาให้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ อะไรพวกนั้นแหละ หรือว่าพาให้มันมาเกิดเป็นคน นี่ มันไม่พาให้ไปสู่นรกอบายภูมิดังนี้ เมื่อมาเกิดเป็นคนแล้ว หากว่าพลั้งเผลอ ไปพบพอไปได้สมาคมนี้แล้วตายแล้วก็ไม่ได้เกิดเป็นคนอีกแล้ว บาปกรรมมันก็ฉุดพาไปสู่นรกอบายภูมิ ต่อไป นี่เพราะฉะนั้นจึงว่า อันโลกียธรรมนี่นะ มันเป็นปุปปะธัมโม เป็นธรรมที่กำเริบได้อยู่ ทุกคนจึงไม่ควรนิ่งนอนใจ ที่ท่านเรียกว่าเดรัจฉานวิชา วิชาอย่างต่ำนั่นเอง เช่นบางคนก็ไปศึกษา วิชา เวทมนต์มนต์คาถาเสกเสกเป่าเป่า อะไรอย่างนี้นะ หรือบางคนก็ไปเรียนวิชา หาทรัพย์ในดินที่ใต้น้ำ บางคนก็ไปเที่ยวหา ไอ้ที่ ท่านเรียกว่า เหล็กไหล เงินทองมีเท่าไรก็ ใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ไหน ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเลยเพียงแต่เล่ากันสืบๆต่อกันมาเฉยๆแล้วก็ไปเชื่อเอาว่ามีจริง เงินทองมีเท่าไรก็ลงทุนแสวงหากันไป อย่าไปศึกษาวิชาความรู้ต่างๆเหล่านั้น เช่นวิชาอาคมใส่หนังบางฟัน ยิงไม่เข้าฟัน ยิงไม่ออกฟันไม่เข้าแทงไม่เข้าอะไรพวกนี้ อย่าไปสนใจมันเลย พอไปเรียนคาถาอาคมแล้วก็มาตนอยู่คงกระพันก็ไม่กลัวใคร ได้ต่ออันตรายแก่ชีวิต ทุกคนผู้ที่เดินทางผิดผู้ศึกษาความรู้ผิดเห็นผิด ย่อม ให้มีกำลังกล้าขึ้นไป เมื่อไปศึกษาความรู้ทางทางโลกและทางธรรมประกอบกันไปอย่างนี้ การศึกษาความรู้ในทางธรรมนี่ไม่สำเร็จประโยชน์เลย สำเร็จว่าจะสำเร็จก็สำเร็จแต่เพียงขั้นตื้นๆ เรียนรู้ไม่ได้จึงออกไป แล้วก็ไปทำมาหาเรียนที่ตามความรู้ที่เราเรียนมา แล้วก็พอมีวิชาติดตัวไปบ้างเท่านั้นเอง แต่ที่ให้ ได้ผลสูงขึ้นไปกว่านั้นจนสามารถ ประพฤติพรหมจรรย์ในขั้นของไปได้ ปฏิบัติทางสมาบัติ เอาไปทำลายได้ผลจนทำออก เมื่อได้นำสั่งสอนไว้ เช่นการกสิกรรมพาณิชยกรรม การศึกษาต่างๆ เอามาจากการงานมา จะเป็นทางของโรงเรียน มันเป็นความสุขมาทำความมาแต่ไหนแต่ไร ทำความดีให้เจริญ ก็อาศัย จะมาพยายาม มัน สร้างเรียนค้นคว้า ให้ถึงจะได้ความรู้ที่ต่างๆแล้วได้ความรู้ความเข้าใจในการคิด เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องอำนวยความสะดวกสบายให้ เอามาจำหน่ายขายให้ มีเงินมีทองซื้อเอาไปใช้สอยอำนวยความสะดวกให้ ไม่เราได้เงินมาจากการศึกษาเราเรียน เสียความพยายามความรู้ท่านหามาเรียน ขอให้ ให้เคยเห็นว่าใคร แล้วเรารวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไม่มีอะไร ดังนั้นเมื่อไม่ความรู้มันต้องตกงานไม่มีความรู้เช่นนั้น มันต้องศึกษาความรู้ในทางโลกบ้างในทางธรรมบ้าง ทั้งสองอย่างนี้กันไว้ สำหรับครองเรือน เวลาเกษียณแล้ว ก็ควรที่จะศึกษาพระธรรมวินัยคำสอนของพระเจ้าที่หนึ่งโดยถ่ายเดียวเลย ผู้จะต้องเป็นปัจจัย เรา
ท่าน้ำนนท์เปลี่ยนไหม อีเรียงไม่ค่อยถูกไม่เหมือนที่โบสถ์ที่โบสถ์ไปถ่ายทำยัง
ความรู้ในทางโลกความทำความดังกล่าวมา ในผู้ใดที่หวัง ความพ้นทุกข์ ได้ โดยรวดเร็ว หรือว่าไม่เป็นการเสี่ยงแล้วก็สมควรที่จะน้อมใจศึกษาเรียนวิชาความรู้ ในทางธรรมทางวินัยแต่โดยส่วนเดียวเลยสำหรับผู้เป็นบรรพชิต สำหรับผู้เป็นคฤหัสถ์แล้ว ต้องศึกษาวิชาความรู้ทางทางโลกทางธรรม ประกอบกันไปด้วย ความรู้อะไร ถ้าเรามีตาของเรามองอะไรก็ไม่ชัด เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้พากันเข้าใจความมุ่งหมาย แห่งพระธรรมวินัยในพระพุทธศาสนานี้ ความรู้ในทางธรรมนั้น มันเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งใจไว้ ไม่ให้เกิดความทะเยอทะยานอยากเกินขอบเขต จนเป็นเหตุให้กระทำบาปกรรมชั่วร้าย ใส่ตนของตนมีค่าเป็นต้นดังกล่าวมานั้น บุคคลที่จะทำบาปใส่ตน มีค่าเป็น ทั้งที่รู้อยู่แล้วบางคนนะ มันจำเป็นบาปก็ต้องบาปไป ทำยังไงได้ทำไม่หาก็ไม่ได้กิน แต่ที่แท้มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก มันอาศัยอวิชชาความไม่รู้ตัณหาความนั้น ไป ถ้าคนใดมาเพิ่มอวิชชาตัณหานี้ให้เบาบางออกไปจากจิตใจ ด้วยการมาปฏิบัติธรรมสมาธิภาวนาอย่างว่า มันจะมองเห็นช่องทางหลีกเลี่ยงจากบาปกรรมเหล่านั้นได้ ธรรมดาคนมีปัญญาเนี่ยมันจะไม่ยอมจนตรอก ไม่ยอมตนเป็นคนจนในคนมีปัญญา มันก็เป็นอย่างนั้น แต่ว่ามีปัญญาในทางโลกก็อย่างว่านั่นแหละมันพาให้ไปทำบาป เราต้องศึกษาในทางมามาประกอบด้วย แต่เราแก้ในบาปคุณรอดจริงๆ ผมก็ได้ทำบาปก็จะได้รับผลในโลกนี้ เนี่ยผู้มาศึกษาความรู้ในทางธรรมเนี่ย ผู้ใดทำ ความดีด้วยกายวาจาใจ มีเมตตาเป็นต้น ก็จะได้ประสบบุญกุศลจริงๆบุญกุศลนี้ก็จะนำบุคคลนั้นให้ไปเกิดที่สุขสบายจริง หากว่าผู้ใดละกิเลสไม่หมด นี่ผู้ศึกษาในทางธรรม ก็จะต้องรู้แจ้งในเรื่องบาปบุญกุศลเหล่านี้นะ เมื่อรู้แจ้งนี้นะทางเดินทางบาปก็หาทางเว้นได้เลย ทางใดทางบุญกุศลมันก็ ต้องรวมใจไว้ภายใน นี่เรามารวมกัน ในรุ่นเขา พวกเขาจะช่วยสร้างให้ มีแต่ก็อาจารย์มาครูไป ส่งไปภายนอกด้วย อยากได้อะไรก็เอาอะไรก็พักไปหมด เลยไม่ได้ต้องพูดเข้ามา เทศนาหรือว่าอะไร ในตามเป็นจริง แสดงเอง เป็น
แม่ก็อยู่ท่าทรายเหมือนกัน
หมายความว่า ขอความศรัทธาของพระพุทธเจ้า เข้ามา ใจของตน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรา พยายามโอเอ็นไปโยกายของเราเป็นแต่ ทางการตาแต่เขามา
สาวรับปากแล้วเหรอ
ทางโอเอตาตา
อะไรจ๊ะ สาวรับปาก
แล้วก็ว่าไปเล่นหญิงอื่นจากเมียของตัวเองถ้าผู้ชายอย่างนี้ ถ้าผู้หญิงก็ถ้าผู้หญิงก็ไป เข้าไปกับชายอื่น ทิ้งทอดทิ้งสามีของตน ไว้เบื้องหลังอย่างนี้นะพูดกันอย่างโจ่งแจ้ง แต่เพราะความโลภ ความโลภในกามในความรักในความใคร่ ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะมันไม่ได้พิจารณาร่างกายไม่ว่า มันสำคัญว่าร่างกายสวยงามแข็งแรง ก็เลยเพลิดเพลินเจริญใจไป นึกว่าร่างกายมันจะไม่ทรุดโทรมไม่แก่ไม่ดับง่ายๆหลงเข้าใจผิดไปอย่างนั้น มันจึงให้เกิดโลภะตัณหาขึ้นมากมาย จึงเป็นความ ฌานสมาบัตินั่นแหละ เป็นบาท ทำให้รู้แจ้งในกิเลสอันละเอียดสุขุมนั่นได้ ละกิเลสอันละเอียดอุปจารสมาธิ อย่างนี้นี่ก็เจริญปัญญาวิปัสสนาไป มันก็เห็น แจ้งอย่างนี้นะ มันก็ได้ผลแหละ เมื่อมันเกิดวิจิตาเบื่อหน่ายขึ้นมา ของไม่ใช่ตัวตนอะไร อย่างนี้ แต่ปัญญามันก็สอดส่องมองเห็นอย่างนี้ได้ ให้มันพิจารณามันกำหนดรู้ภายในใจอยู่เสมอ ในใจของตนเอง อะไร กำหนดรู้กำหนดเห็นอยู่นั้น ในเมื่อรักษาความรู้ความเห็นอันนี้ ไปได้มันเสื่อมงานความรู้มันก็แก่กล้าขึ้นไป